หลังจากที่เข้าสู่ช่วงมกราคมนะครับผมตอนนี้ดิวนักเตะต่างๆของเราก็เริ่มที่จะคึกครื้นนะครับผมบาเรร่าครับถูกยื่นซื้อจากโมนาโกนะแต่ว่าผมเนี่ยปฏิเสธไปแล้วก็ตอนนี้ในลิเวอร์พูลนะครับผมส่งทางด้านของฟาคุนโดฟาเรียสใครไม่รู้ครับมาขอแลกกับบาเรร่าซึ่งบอกได้เลยว่าทุเรศมากไม่ต้องคิดมากครับทุกคนลิเวอร์พูลเนี่ยถึงแม้จะให้เงินมาเยอะแค่ไหนแต่ด้วยความเป็นคู่แข่งเราจะไม่ปล่อยหอกไปให้ลิเวอร์พูลแน่นอนครับทุกคนนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับผมดิวคาเซมิโร่ครับหลังจากที่ขึ้นบัญชีย้ายเนี่ยก็มีทีมนะครับผมอย่างอาร์บีไลป์ซิกแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมให้ความสนใจสองทีมนี้เนี่ยก็พูดคุยค่าตัวเรียบร้อยครับทีนี้ก็พูดถึงเรื่องค่าเหนื่อยครับคาเซมิโร่จะได้ไปลงจอดกับสโมสรไหนก็ต้องมารอรับชมครับส่วนทางด้านของเอเดียนมาซิลูตัวนี้ครับก็ถือว่าพูดคุยกับทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับผมยืมตัวแบบ short term นะไม่ได้มี option ซื้อขาดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวมาดูครับว่าปล่อยไปยืมตัวก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากขึ้นนั่นเองครับสำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับกับช่วงคริสต์มาสอย่าลืมไปเก็บ candy และนำไปแลก เอฟ ซี Coin ฟรีๆได้เลยโปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจพร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆสมัครง่ายผ่านอีเมลสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์ที่ แอท ไซน์ ทูบ สามหกศูนย์ ได้เลยถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมและก็เนื้อหอมไม่พักครับด้านของบาเรร่าครับหลังจากเราปฏิเสธลิเวอร์พูลเป็นบาร์เซโลนาครับยื่นมาอีกครับเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะสู่ขอนิโคโลบาเรร่านะอันจริงๆผมก็ถือว่าต้องยอมรับเลยว่าบาเรร่าไม่ใช่ type ของวาสโกแต่ก็ถือว่าเขาปรับตัวได้ดีนะแต่ผมก็มองว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราได้นักเตะ type ที่วาสโกเนี่ยชอบนะครับผมแล้วก็ใช้ตั้งแต่อยู่กับนอริชซิตี้คือใช้ playmaker นะผมว่าถ้าเกิดได้นักเตะคนที่วาสโกอยากจะได้เนี่ยเข้ามาสลับกับบาเรร่าผมว่าเกมตรงกลางแมนยูน่าจะมีมิติเกมรุกและก็การต่อบอลที่ดีมากขึ้นนะและแน่นอนครับผู้เล่นคนนั้นคือเฟรงกี้เดยองครับวัย ยี่สิบเก้า ปีโอ้โหแต่ว่าเดยองเนี่ยค่าตัวมากกว่าทางด้านของบาเรร่าค่อนข้างเยอะนะครับด้วยค่าตัวเริ่มต้นที่ เก้าสิบสาม ครับมี release clause อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คือถ้าเกิดจะแลกตรงๆกับบาเรร่าผมว่าเขาไม่ยอมแน่นอนนะแต่เอาจริงๆเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดได้เฟรงกี้เดยองเข้ามานะผมบอกเลยว่าน่าจะยกระดับแดนกลางคือบาซ่าต้องการบาเรร่าครับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ดันต้องการเฟรงกี้เดยองที่ราคา เก้าสิบ กว่าล้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นดีลการแลกนะครับผมอาจจะเป็นการเราเนี่ยไปสู่ขอเฟรงกี้เดยองและก็จ่ายค่าตัวอาจจะไม่เต็มครับแล้วก็แนบนิโคโลบาเรร่าไปแลกผมว่าก็น่าจะได้นะคือด้วยความที่เรามีตัวประกันนะครับคือทางด้านของนิโคโลบาเรร่าที่ชาบี้ต้องการอยู่แล้ว แต่ว่าชาบี้ก็มีนักเตะที่เราต้องการคือเฟรงกี้เดยองไงตอนนี้เนี่ยเราใส่บาเรร่าเข้าไปในดีลนะครับผมเจ็ดสิบห้าล้านเฟรงกี้เดยองเนี่ยผมคาดว่าเขาน่าจะจบที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะอันนี้เดานะเดี๋ยวเราจะลองยื่นเลยครับผมดีลแรกไปให้ชาบี้ครับเป็นการหลอกล่อนักเตะที่เขาอยากได้ครับบาเรร่าเจ็ดสิบห้าล้านบวกกับยี่สิบห้าล้านครับที่เราจะแนบเงินเข้าไปให้ฮะ sell on clause ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนเดี๋ยวมาดูครับว่าดีลนี้ชาบี้จะยอมรับข้อเสนอเราหรือเปล่าครับทุกคนไปดูกัน และดีลนี้เฮ้ยชาบี้บอกโอเคนะขอเงินเพิ่มอีกเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมในดีลของเฟรงกี้เดยองครับเอาอะเริ่มมีเค้ารางที่ดีครับเอาล่ะผมขอสามสิบล้านกลมๆแล้วกันบวกกับนิโคโลบาเรร่าครับเพื่อสู่ขอแลกแฟรงกี้เดยองมาครับทุกคนเข้าสู่โรงละครแห่งความฝันในยุคของลูก้ารัสโก้ทุกคนจัดไป เรียบร้อยครับชาบี้ยอมครับทุกคนก็ถือว่าแฟร์ๆนะ คือนิโคโลบาเรร่าครับไม่ใช่ type ที่เราต้องการใช้ส่วนเฟรงกี้เดยองคือ type ที่เราต้องการใช้บอกเลยว่าแลกกันแฟร์ๆมากๆครับทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนเราเสียเงินสามสิบล้านปอนด์บวกกับนักเตะที่ตรง type ของรัสโก้นะและเราขายนักเตะออกไปนะครับคนหนึ่งคือบาเรร่าที่เราไม่ค่อยได้ชื่นชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมบอกเลยว่าน่าจะช่วยยกระดับแดนกลางให้กับรัสโก้ได้แน่นอนครับสำหรับเฟรงกี้เดยองนะแต่ว่าค่าเหนื่อยเฟรงกี้เดยองถือว่าแรงมากๆครับทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยบาเรร่ารับมากที่สุดในทีมของเราคือ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ครับในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับผมถือว่าเราก็ลำบากใจนะจะให้เกิน สองแสนเจ็ดหมื่น มันก็เยอะเกินไปแต่จะให้ต่ำกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น มันก็อาจจะโดนปัดได้นะครับจากเอเจนต์เอาล่ะเราจะยื่นไปก่อนที่ สองแสนห้าหมื่น ครับบวกกับโบนัสไซที่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ครับก็ถือว่าเป็นการ downgrade นะครับผมค่าเหนื่อยลงมาเล็กน้อยนะเพราะว่าเพดานของบาร์เซโลนาสูงกว่าเราเยอะครับและเราก็ให้ได้มากสุดแค่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวนักเตะจะไม่พอใจนะในทีมนะเอาล่ะลองยื่นไปก่อนดูซิว่าเฟรงกี้เดยองจะว่าอย่างไรครับเรียบร้อยโอเค ปิดดีลนะครับผมกองกลาง รีราเดตครับจากฟากฝั่งของบาร์เซโลนาครับมีข่าวกับแมนยูมานานนานครับตั้งแต่ยุคของเอริกเทนฮากสุดท้ายมาจบที่ยุคของลูก้ารัสโก้ครับเอาเลยครับผมก็น่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะ เฟรงกี้เดยองครับ ในวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยอยู่ในช่วงจุด peak พอดีนะ ยังใช้งานได้อีกแน่นอนครับทุกคน และก็เป็นการเสียนิโคโรบาเรร่าไปด้วยครับ แต่ว่ายังมีความเชื่อลึกๆนะครับว่าถ้าเราดึงนักเตะนะครับที่เป็นตามแผนโค้ชเข้ามาเนี่ยทีมน่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือสิ้นสุดนะครับผมข่าวลือนะครับกับเฟรงกี้เดยองสักทีอะในที่สุดก็ได้ย้ายมาอยู่แมนยูครับ ถึงแม้จะมา late กว่าเดิม สองถึงสาม ปีนะ และก็อย่างที่เห็นครับเฟรงกี้เดยองก็จะลงมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม ขวานะครับผมแบบลงตัวเลยนะเรื่องของการปรับตัวนี่อาจจะต้องผมเชื่อว่านะอาจจะมีบ้างแหละนะสองนัดแต่ว่าหลังจากนั้นผมเชื่อว่าด้วยคลาสของเฟรงกี้เดยองน่าจะปรับตัวได้ไม่ยากนะครับผมอาจจะใช้เวลาไม่เยอะเดี๋ยวมาดูครับว่าจะสร้าง Impact ให้กับเกมแมนยูแดนกลางมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับเฟรงกี้เดยองนะ และเฟรงกี้เดยองครับก็จะเข้ามาสวมเบอร์แปดแทนนิโคโรบาเรร่าเลยนะครับผมเอาล่ะเรียบร้อยและอีกหนึ่งคนครับก็ออกจากทีมตามกันไปครับคือทางด้านของคาซิมิโร่ครับ ซี ดี เอ็ม วัยสามสิบสี่ย่างสามสิบห้านะคือต้องบอกจริงว่าคาซิมิโร่เนี่ยลงตัวจริงกับเราไม่ได้เลยครับผมด้วยความเชื่องช้าที่เพิ่มขึ้นนะครับผมกับอายุอานามที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและการที่เขาไม่ค่อยได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจสุดท้ายแยกทางกันแฟร์ที่สุดฮะหลังจากที่เสียคาซิมิโร่ออกไปตอนนี้ ซี ดี เอ็ม ในทีมมีเพียงแค่คนเดียวคือทางด้านของคอบบี้ไมนูนะซึ่งแน่นอนครับถึงแม้ไมนูจะจองตัวจริงอยู่แล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จะเล่นได้ทุกเกมแน่นอนครับต้องมีวันที่น้องไม่ฟิตหรืออาจจะเจ็บได้เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจเร่งด่วนคือการตามหา ซี ดี เอ็ม เพิ่มเข้ามาครับและต้องเป็นนักเตะที่ยอมรับเป็น rotation ด้วยนะครับผมวันนี้ครับเกมของบาร์นสลีย์ครับในระบบ ห้า สาม สอง เอฟ เอ ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะจัดตัวอย่างไรลงไปลุยกับบาร์นสลีย์ครับวันนี้อะไรครับผมวันนี้ครับเกมกับบาร์นสลีย์ครับไม่น่าจะเป็นเกมที่ยากแต่ว่าไฮไลท์คือเฟรงกี้เดยองครับหลังจากมีการ swap ตัวครับกับทางด้านของนิโคโลบาเรร่าไปอยู่กับบาร์เซโลนาวันนี้ได้ลงประเดิมเกมแรกกับแมนยูครับมาดูว่าฟอร์มจะเป็นอย่างไรและเกมเริ่มจากเจ้าบ้านครับบาร์นสลีย์ก่อนเลยครับในศึก เอฟ เอ ครับสุดโต้ขึ้นมาและจังหวะนี้พิงอยู่เฮริเก้พิงมาแล้วม้วนมาสวยมากเฮริเก้ออกไปด้านข้างเฮริเก้จังหวะนี้หยอดเข้ามาย้อนจังหวะนี้ไม่ได้และเขาไปเมนูกลับมากดซ้ายโอ้โหโดนแย่ไปก่อนแล้ว โคและไมนูจิ้มมาได้สวยครับไมนูฝากเข้ามาที่เฟงกี้เดยองเฟงกี้เดยองเห็นขวาเติมไปแล้วช่องนี้ออกมาที่ไมนูแล้วกดจังหวะนี้ไมนูเซฟไปได้ที่ซิวากระโดดเข้ามาตรงกลางแล้วไม่ถึงครับโอ้โห แม่ยังโดนสกัดจังหวะสุดท้าย จังหวะนี้ครับโคโคมาเองแล้วโดนเสียบจากอาฟองโซอยู่เลยเฟงกี้เดยองหักออกซ้ายมาครับป่าตามน้ำมาแล้วเล็กซ์แบน่าเห็นซ้ายสุดขอมาที่เวลัสโกจี้เข้าแล้วในเวลัสโกจี้จี้เวลัสโกไปตามต่อแล้วกดซ้ายเอาเดียวโอ้โหไม่ตรงกรอบ คือตรงกลางของ บาสลีนี่คือมันแน่นมากนะทุกคนมันเจาะดื้อๆไม่ได้ทุกคนหาจังหวะยิงไกลก็ลำบากนิดนึงฮะและจังหวะนี้ครับอเล็กซ์แบน่าหมุนมาแล้วหมดครึ่งแรกก่อนครับแมนยูยังยิงบาสลีไม่ได้ครึ่งหลังอาจจะมีการเติมกองหน้าแน่นอนครับถ้าเกิดสมมติแมนยูยังยิงแบบนี้ไม่ได้ครับเข้าทำก็มีโอกาสน้อยนะเพราะว่าบาสลีคือเขามารับต่ำแล้วก็กองหลังห้าคนบวกกับการรับอีกสามทุกคนแปดคนนะยืนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมาดูครับว่า formation จะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับสายสุดไปครับตามที่ไมนูแล้วมาที่อัลโรเฟนเดสออกมาที่วาสโกจังหวะนี้กระชากมาด้านข้างวาสโกรอตรงกลางเติมแล้วบาโวเข้าจุดและจังหวะนี้โถมาบาโวบงโอ้โหลงมาแล้วได้เรื่องเลยครับด้านของอีเกบาโว เฟงกี้เดยองครับเปิด cross เข้ามาจังหวะนี้เสาแรกแล้วผู้ชาร์จเกือบถึงครับแต่ว่าโดนสกัดออกไปได้ครับเก็บได้ที่เฟงกี้เดยองเฟงกี้เดยองขออยู่ตรงกลางเฟงกี้เดยองเลื้อยขึ้นมาแล้วเล่นจังหวะเดียวมาเฟงกี้เดยองเติมเข้าตรงกลางด้านในเฟงกี้เดยองดึงมาแล้วฝากต่อมาที่อีเกเซียสแล้วกดขวาโอ้โหอีเกเซียส โอ้ลูกนี้ถือว่าฉลาดจัดในการเล่นกับเฟรงกี้เดยองตรงกลางครับผมบอกแล้วว่าบอลภาคพื้นนะหนึ่งสองให้แล้วไปเนี่ยจะมีความแบบเข้มข้นกว่าเดิมเยอะครับทุกคนโอ้โหแล้วมีเฟรงกี้เดยองพาบอลนะครับผมจากแดนหลังสู่แดนหน้าอย่างเงี้ยบอกเลยว่าแมนยูน่ากลัวขึ้นเยอะครับเนี่ยทุกคนจังหวะนี้ครับฮอตันแล้วเฟรงกี้เดยองผายมือขอเองนะเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรครับและจังหวะนี้ครับก็มุ่งหน้าครับชิ่งกับบาโวครับและตัวเองเติมขึ้นมาครับบาโวหมุนออกมาฝากต่อมา ที่เฟรงกี้เดยองอีกครั้งครับเติมขึ้นไปด้านหน้าแล้วดูครับเข้าจุดแล้วด้านของอิเกรเซียสหักมาตรงนี้แล้วก็กดขวาเต็มข้อแล้วพูดถือว่าเป็นการเล่นที่ฉลาดมาก play นี้ของแมนยูคือการมีเฟรงกี้เดยองเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเจาะทะลุทะลวงตรงกลางมากขึ้นเลยครับแมนยูได้เรื่องของการ pass ครับที่ถือว่า น่าจะแม่นยำกว่าบาเรร่าครับ หอตันฝากเข้าตรงกลางมาสวยแล้ว เฟรงกี้เดยองหลุดขึ้นมากดเองจังหวะนี้เฟรงกี้เดยองโอ้โหประตูแรกมาแบบเร็วจี โอ้โห เอาเลยครับผมไม่ต้องรอนานลูกนี้ถือว่า ทำได้ดีมากๆครับในการเข้าทำของแมนยูครับต่อบอลกันไม่กี่ครั้งนะมาถึงเฟรงกี้เดยองด้านขวาครับทุกคนแล้วก็ตามสูตรเลยครับนี่คือตำแหน่งที่เราอาจจะต้องการเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยบาเรร่าทำในจุดๆนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับคือบาเรร่าเนี่ยเล่นดีนะ ในส่วนของแดนกลางครับทุกคนมีความหนักจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วแต่ว่าจังหวะทะลุทะลวงเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยบาเรร่าอาจจะไม่ได้ดีซึ่งโอ้โหทำได้ดีมากครับเฟรงกี้เดยองเกมแรกแล้วดูครับอูปินโตเข้าถึงเข้าเร็วตลอดเวลาจริงครับไม่ยอมให้พลิกเล่นง่ายๆแล้วแมนยูกลับได้อีกแล้วแล้วเฮริเก้รอฮอตันครับไม่ได้เติมไปสุดครับเล่นกันง่ายๆเฮริเก้ฝากเข้ามา อีเก้บาโวจังหวะนี้เข้าขวาและกดพุ่งๆโอ้โห นอกจากยิงในกรอบเขตโทษยิงไกลที่แกก็มา โอ้โหยอมรับจริงๆฮะ ฤดูกาลนี้เล่นมา ยี่สิบ กว่าเกมพัฒนาทุกเกมครับอีเก้บาโวฮะ ยิ่งเล่นเนี่ยยิ่งนึกถึงเจอเก้นสแตนลาสันทุกวันนะทุกคนโอ้โหครบเครื่องครับเรื่องการทำประตูเป็น complete forward เลย ลูกนี้ยิงอย่างดุครับโอ้โหบอลสายแล้วก็ฮุกลงด้วยฮะแล้วฝากมาสวยครับที่คอนเนลคอนเนลจังหวะนี้ฮอตันแก้มาแล้วมาที่เฮริเก้เฮริเก้กระชากดื้อๆแล้วไปแล้วเฮริเก้จังหวะนี้ถือว่าความเร็วมีเฮริเก้จี้จี้เข้าในเฮริเก้มาแล้วคนเดียวบอกเลยว่าเฮริเก้มาเฮริเก้ดึงจังหวะเข้าซ้ายเฮริเก้ซ้ายจังหวะนี้แล้วยิงไม่โค้งแต่ว่ามาแบบ ได้เรื่องจริงๆครับมาแบบขวาผ่านตลอดแต่ปกติมีแต่ซ้ายผ่านตลอด แต่ว่าจังหวะนี้มาดียกเว้นการยิงเนี่ยไม่ติดโค้งครับทุกคนโอ้โหบอลมันพุ่งไปหน่อยแล้วฝากมาที่ฮอตันจังหวะเติมไปฮอตันตามช่องมาแล้วหมดเวลาจนได้ครับสามนาทีครบเลยครับเป็นแมนยูเต็ด บุกมาชนะบาร์นสลีย์ได้ไม่ยากครับและวันนี้ก็ได้เห็นอะไรดีๆเกิดขึ้นกับแมนยูหลายอย่างครับ ตอนแรกเนี่ยกังวลนะว่าแรงปะทะจะไหวหรือเปล่าแต่แน่นอนครับเขาไม่ได้เอาตัวไปปะทะตลอดนะเฟรงกี้เดยองใช้เชิงในการเล่นและก็หาจังหวะแก้ออกมาได้ตลอดครับถือว่านี่คือคลาสของนักเตะเลยนะแน่นอนว่าวันนี้เฟรงกี้เดยองเปิดตัวนะถือว่าเขาเป็นคนที่เราเนี่ยตามหานะด้วย ความสามารถด้วยประสิทธิภาพของเขาเนี่ยหรือว่าคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าเราต้องการนะครับและแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าเราเซ็นเข้ามาเพราะอะไรนี่คือสิ่งที่เราต้องการจากเขาครับ และพูดถึงอีกหนึ่งคนครับคือปินโต้ครับเด็กดาวรุ่งกองหลังซึ่งวันนี้โอ้โหถือว่าคือวันนี้ปินโต้เก็บลูกโด่งได้หมดเลยก็ถือว่าเป็นเด็กดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่ น่าจับตามองและแน่นอนครับทีมของเราก็เชื่อมั่นในเด็กดาวรุ่งอยู่แล้วนะเอาเลยครับผมเข้าสู่ช่วงสิบชั่วโมงสุดท้ายในช่วงตลาดมกราคมนะอ่ะจริงๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสริมใครดีหรือเปล่าแต่ตอนนี้ดีลที่ค้างอยู่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของกลางรับสองคนนะเดี๋ยวพาทุกคนมารู้จัก สาม ซี ดี เอ็ม ก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้พูดคุยค่าตัวเรียบร้อยค่าตัวเฉลี่ยเฉลี่ยกันแล้วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะครับผมไม่ได้ห่างกันมากตัวนี้นะครับผมสเปนอีกแล้วถึงแม้จะเป็นชาวโปรตุเกสแต่ว่าเล่นในลีกลาลิก้าก็ค่อนข้างบ่งบอกเลยครับว่าเป็นบอลภาคพื้นที่ค่อนข้างดีนะครับอีกหนึ่งคนนะครับผมคือวินิซิอุสโซซ่าครับตัวนี้ข้อดีเลยคือสูงครับเป็นกองกลางตัวรับที่สูงหกฟุตสองนะบราซิลด้วยนะครับความเร็วก็น่าจะคล้ายๆกับซามูคอสตาแต่ว่าน่าจะได้ในเรื่องของความหนักแน่นเพิ่มเข้ามาเพราะว่ารูปร่างใหญ่กว่าและก็เล่นบอลอังกฤษมาสักพักแล้วครับอยู่กับเชฟฟิลด์อยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวคนสุดท้ายเนี่ยผมแอบชอบนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเก่งกาจแค่ไหนแต่ว่า scout เนี่ยประเมินมาแล้วว่าเป็นกองกลางตัวรับที่มีค่า balance stamina strength นะครับผมปฏิกิริยาความดุดัน vision ดีมากและก็แถม long ball นะครับแล้วก็ control บอลที่ดีแต่เสียอย่างเดียวเลยผมว่านะพี่แกเนี่ยไม่ได้สูงครับห้าฟุตสิบเอ็ดเท่านั้นและน้ำหนักโคตรเยอะคืออย่างเช่นโซซ่าเนี่ยเรายังเห็นเลยค่า agility ของเขาเนี่ยหกสิบหกถึงเจ็ดสิบใช่ไหมก็ยังพอโอเค คอสตาเนี่ย agility คือเจ็ดสิบครับแต่ว่ายาชิรีเนี่ยคือเราไม่ได้เห็นเลยว่าค่า agility หรือว่าความคล่องตัวของเขาเนี่ยเท่าไหร่และน้ำหนักมันก็ค่อนข้างที่จะส่อไปในทางที่อืดอาดพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามคนนี้ถ้าให้เลือกจริงๆนะ เอามาแล้วแบบน่าจะเป็นสำรองแบบไม่หือไม่อือผมว่าซามูคอสตาน่าจะ work ที่สุดแน่นอนครับโอ้อย่างที่เห็นนะโอ้นี่คือไม่ได้เป็น rotation ด้วยนะเป็นนักเตะใน squad เท่านั้นแล้วโอ้โหถือว่าต่ำกว่า rotation อีก ค่าเหนื่อยครับ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วกันนะครับผมสำหรับนักเตะ rotation แล้วก็โบนัสไซต่างๆก็ราวๆอีกหนึ่งล้านเศษๆครับทุกคนจัดไปครับสำหรับซามูคอสตา บอลของวาสโกปีนี้ชัดเจนมากครับคือเซตระบบสเปนในอังกฤษนะทุกคนและก็หลังจากที่เราเสียทางด้านของคาเซมิโร่ไปแดบคอสตาก็จะเข้ามาเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับตัวสำรองให้กับคอบบี้เมนูนั่นเองและก็เดินหน้าเข้าสู่ช่วงหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับในการซื้อขายนักเตะรอบมกราคมและก็เรียบร้อยครับทุกคนปิดตลาดเรียบร้อยไม่มีออกไม่มีเข้าเพิ่มเติมแล้วนะครับผมในช่วงตลาดมกราคมหลังจากที่ปิดการซื้อขายมานะครับผมในช่วงมกราคมเนี่ยเราก็ดันไปพลาดท่านะครับแพ้สเปอร์มา สองหนึ่ง ครับในเกมกับเลสเตอร์เนี่ยบุกไปเยือนเราก็แพ้มา สองศูนย์ ครับซึ่งก็ประตูชัยนะครับผมเป็นของโบรโซวิชครับเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ครับต้องยกความดีความชอบให้กับดีนเฮนเดอร์สันนะโหพี่แกเซฟไม่หยุดจริงๆครับในเกมนี้ดูจังหวะเซฟแรกของดีนเฮนเดอร์สันครับจากดอนเยลมาเล่นถือว่าไม่ธรรมดาจ่อๆแต่ว่าพี่แกโอ้โหยังปัดไว้ได้ครับ บอกเลยว่าเนี่ยแหละฮะแต่ละลูกนี่ถือว่าไม่ธรรมดาดีนเฮนเดอร์สันต่อมาอีกหนึ่งครับเป็นลูกเตะมุมครับ โฉบเสาแรกแล้วโหยังเรียกว่ายื่นมือมาตะปบไว้ได้แล้วถือว่าปฏิกิริยายังคงเร็วเหมือนเดิมครับดีนเฮนเดอร์สันต่อเนื่องอีกหนึ่งลูกครับเป็นลูกจากทางด้านของเอเลียตแอนเดอร์สันครับหลุดขึ้นมาจังหวะนี้จิ้มหัวเกือกยังพุ่งไปปัดได้อีกโอ้โห คือไม่ยอมปล่อยให้ผ่านไปได้จริงๆครับเกมนี้ของดีนเฮนเดอร์สันนะนอกเหนือจากประตูที่แข็งแกร่งวันนี้ก็ยังมีเสาครับของเอเลียตแอนเดอร์สันจังหวะนี้หูคานเอาไปกินโอ้โห ไม่คานก็เสาประตูยังช่วยครับให้เลสเตอร์ไม่เสียประตูครับวันนี้แมนยูบุกเยอะครับแต่ว่าไม่มีดวงจริงๆสุดท้ายครับก็เสียประตูชัยนะครับผมประตู สองศูนย์ ให้กับทางของโบสวิตครับลูกนี้ก็ถือว่าคลุกคลิกและโบสวิตโอ้โหปั่นดีมากจังหวะนี้ไม้แบยองถือว่าน่าเห็นใจเพราะพี่แกโดนบังจากอนุปติเนสแล้วโอ้โหโบสวิตยิงโคตรดีอะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แก้มือได้โดยการกลับมาชนะเอเวอร์ตันนะครับและลูกยิงสุดสวยของเฮนริเก้ก็จะถูกจารึกเข้าไปในเกมนี้บอกเลยว่าเป็นการยิงไกลที่สุดสวยมากๆครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของเฮนริเก้นะและก็ถึงเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็สามารถเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไปได้ สามหนึ่ง นั่นเองครับผมเอาละครับผมเกมกับไบรตันครับวันนี้ระบบของไบรตันคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมใช้กลางรับคู่จริงๆแล้วไบรตันเนี่ยฟอร์มหลังๆเนี่ยไม่ดีนะเล่นไป ห้า เกมครับแพ้ไป สี่ ชนะไปเพียงแค่ หนึ่ง เท่านั้นแหละครับอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางแต่ว่าวันนี้เล่นที่บ้านของไบรตันครับก็ประมาทไม่ได้ครับด้วยโครงสร้างทีมค่อนข้างที่จะเป็นบอลเท้าสู่เท้าได้ดีนะครับวันนี้ครับเราอาจจะได้เห็นซามูคอสตาครับกองกลางตัวรับที่เราซื้อเข้ามาเป็นสำรองของอาจจะด้านของไมนูนะวันนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสลงครับแล้วก็เล่นคู่กับเฟรงกี้เดยองครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะใช้อเล็กซ์แบน่าแทนอาเดอร์สันด้วยนะเพราะว่าเป็นเซตจากฝ้าฝั่งของลาลิก้าน่าจะเรียกว่าน่าจะรู้โทนรู้ timing กันดีอยู่แล้วแต่ว่าอาเดอร์สันตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเดอะแบกแดนกลางของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมกับไบรตันอาจจะต้องใช้เลยครับเกมกับไบรตันครับวันนี้เล่นที่บ้านของไบรตันครับวันนี้กองหน้าของไบรตันคือซิมิโอเน่ครับสองประตูนะครับผมในเกมที่แล้วถือว่าฟอร์มโดดเด่นนะฮะต้องระวังให้ดีครับเกมภาคพื้นของไบรตันเป็นจุดเด่นอยู่แล้วครับเรื่องของการจ่ายบอลทะลุช่องการจ่ายบอลการ possession บอลครับต้องระวังให้ดีครับแมนยูเอาละครับผมเกมจากไบรตันเลยครับผมเริ่มต้นที่ฟากฝั่งของเจ้าบ้านไบรตันก่อนครับมาแมนยู สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับเจอกับไบรตัน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับออกมาด้านขวาเอาแล้วเปิดเสียไปจังหวะนี้ฝากมาด้านขวาครับหมุนมาสวยๆแล้วจังหวะนี้ หนึ่ง หนึ่ง เอาออกมาซ้ายสุดได้ครับตรงกลางรอตัวเติมมาแล้วฟานกาเซียชี้ตรงกลางมาสวยๆแล้วหลุดเข้ามายิงเองเลยโอ้โห หนึ่งศูนย์ บอกแล้วว่าเดอะแบก พูดไม่ทันขาดคำหกนาทีพี่แกปั๊มสกอร์ให้เลย ถือว่าความมั่นใจครับปีนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากครับเอเลียต แอนเดอร์สันกับการ กลับมาเข้าแผนวาสโกอีกหนึ่งครั้งครับการเป็นกองกลางเชิง box to box แล้วก็เติมเข้ามายิงได้บ่อยมากครับยิงด้วยความมั่นใจครับเท้าซ้ายแสกผู้รักษาประตูไปเลย อะไรครับผมแมนยูขึ้นนำเร็วมากๆครับจากการโต้กลับมาเพียงครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ปาวาครับและจังหวะนี้อนุมาติเนสพลิกมาสวยอนุมาติเนสเห็นเลือกขวามาที่เอริเก้หยอดเข้ามาตรงกลางและโฉบเสาแรกโอ้โหอีกแล้วเอเดอร์สันอีกแล้วแล้วเป้าอยู่ด้านหน้าหัวตัวเล็กๆครับเก็บได้ที่ฟานกาเซียเดลาเวก้าหมุนหนีออกมาตั้งลำก่อนเดลาเวก้าจังหวะนี้ดึงจังหวะหนีมาสวยมากเดลาเวก้าหยอดขึ้นไปด้านตรงกลางแล้วจังหวะนี้ไม่ถึงเลยครับและจังหวะนี้หลุดขึ้นมาของไบรตันหักเข้ามาตรงกลางแต่ดันโซ่เอาอยู่แบบอยู่เลยฮะฟานกาเซียเอาเป็นเอเดอร์สันครับไอซันเลือกมาซ้ายสุดให้เดลาเวก้าเดลาเวก้าจีเข้าด้านในเดลาเวก้าจับช้าเป็นเร็วเดลาเวก้าหลุดขึ้นมาตรงนี้ฝากเข้าด้านในย้อนกลับมาแปะของเฟกิเดยองโอ้โหมันเบาไปหน่อยและเคลียร์ทิ้งไปเลยเอริเก้คืนมาตรงกลางรออยู่ที่ซามูเข้าซ้ายของซามูแล้วกดจังหวะนี้ ได้ปัดแบบแน่นๆของไบรตันโอแล้วหมดครึ่งแรกไปเลยโอแมนยูตั้งแต่เขี่ยบอลครับโอ้โหยังไม่ได้พักเลยเรื่องของการบุกบุกไม่พักจริงๆครับอย่างที่เห็นครับแมนยูเน้นเป็นพิเศษครับครึ่งแรกบุกอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆครับถ้าได้ประตูที่สองน่าจะผ่อนคลายขึ้นครับเล่นที่บ้านของไบรตันด้วยชิลแมนเข้าตรงกลางมาแล้วจะได้ยิงหรือเปล่า แล้วหักมาสวยจังหวะนี้แม่ยองโอ้โหช่วยได้ทันนะโอ้ครึ่งหลังไบรตันก็เริ่มตอบโต้นะครับหยอดขึ้นมาด้านหน้าแล้วตรงนี้พักกันอยู่ครับเก็บได้ที่ซามูคอสตาซามูครับตัดมาได้สายสุดรอแล้วแทงขึ้นไปจังหวะนี้มาที่เดลาเวก้าหลุดขึ้นมาหยอดกลับมาเดลาเวก้าจังหวะนี้ไม่ถึงครับซามูคอสตาหน่วยสองเก็บได้เฟรงกี้เดยองพักและรอขวาขวาไม่เติมต้องแก้ไขไปที่เฟรงกี้เดยองไปเองหยอดเข้ามาจังหวะนี้มงโหนโหนมาซามูเก็บได้ครับกาเซียยกขึ้นมาให้เดลาเวก้ายกมาสวยๆจังหวะนี้เลยกา และยกต่อมาที่บูโคโค่จับมาบูโคหักกลับมาจังหวะนี้แล้วเอเดอร์สันยิงเรียบร้อยโอ้โห บอกแล้วว่าแมนยูหาจังหวะเอาจนได้เลยครับถึงแม้ครึ่งหลังเนี่ยจะครองบอลน้อยกว่าครับแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดเป็นของแมนยูและวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวด้วยซ้ำนะโอ้โหเล่นแบบชุดเดียวเต็มเกมเลยว่าเวลัสโก้เนี่ยบูโคโค่ลูกนี้ก็หักมาสวยตามนัดนะเอเลียตเอเดอร์สันก็เบิ้ลสองประตูในเกมนี้สวยงามมากครับโอ้ยิ่งเล่นยิ่งดีวันดีคืนครับเอเลียตเอเดอร์สันนะครับยิ่งกลับมาอยู่ในแผนวัสโก้อีกนะโอ้โหเรียกว่าคูณสองคูณสามแล้วจบเลยครับเรียบร้อยครับโอ้ไบรตันก็เปิดบ้านไม่สามารถต้านทานแมนยูเต็ดจ่าฝูงได้ครับเป็น สองศูนย์ และสามแต้มของแมนยูครับ จบเกมนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์ตารางคะแนนกันหน่อยแล้วกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับอาร์เซนอลจี้เรามาขนาดไหนแล้วครับต้องระวังหรือเปล่าต้องไปดูกันต่อครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตอนนี้แมนยูเก็บ ห้าสิบเก้า แต้มครับตามด้วยอาร์เซนอลที่ ห้าสิบสาม แต้มเล่นเท่ากันตอนนี้เนี่ยแมนยูมีโอกาสพลาดจริงๆนะคือสองเกมและจริงๆก็ไม่ควรพลาดด้วยนะถึงแม้การแข่งขันแมนยูนัดต่อๆไปเนี่ยก็ถือว่าเริ่มกลับมาหนักอีกหนึ่งครั้งนะเพราะน่าจะวนลูปเลยครับกับการเจอลิเวอร์พูลเชลซีนิวคาสเซิลแมนซิตี้จะต้องวนมาอีกหนึ่งครั้งแน่นอนส่วนอาร์เซนอลเขาก็ตามมาเรื่อยๆจริงนะครับถือว่าต้องชมนะและตอนนี้ครับแมนยูก็จะไม่ชิลเหมือนตอนแรกที่นำห่างอันดับที่สองเป็นสิบแต้มแล้วนะฮะและก็ปิดท้ายด้วยยูโรปาลีกครับสุดท้ายแมนยูเจออาร์เบีไลซิกโอ้โห นี่กูจบแชมป์กลุ่มมาเพื่ออะไร ทำไมกูต้องมาเจออาร์บีไลซิกฮะโอ้โหคือประเด็นคือเจอแข่งซะด้วยนะฮะบราก้าฟิออเรนติน่าขับบูสนะฮะอาเซนอักมาไม่เจอโอ้โหเจออาร์บีไลซิกในปีนี้ครับยูโรปาลีกก็ถือว่ามีทีมแข็งๆเข้ามากันเยอะนะอย่างเช่นเรอัลโซเซดัดยูเวนตุสนะครับผมเข้ามาแล้วก็จะมีทางด้านของอินเตอร์มิลานนาโปลีก็เข้ามาด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าปีนี้ยูโรปาลีกของแมนยูไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับทีมพวกนี้ถือว่ามีอันตรายหมดเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาใน part ต่อไปกับยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับทุกคนจัดไปครับทุกคนบ๊ายบาย